สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้ ยินดีด้วยค่ะ เรามีบุญสัมพันธ์กัน วันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ชีวิตของคุณและการแก้ไข จะทำอย่างไรที่จะให้มีความสุขและประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ จะวางกำลังใจอย่างไรในการที่จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้และพัฒนาตัวเอง ไปสู่คนที่มีความสุขและเห็นคุณค่าในตัวเอง วันนี้สำหรับใครหลายๆคน อาจจะมีความทุกข์ใจค่ะ อาจจะมีความกังวลใจด้วยสถานะความสัมพันธ์ต่างๆก็ดี ปัญหาต่างๆก็ดีค่ะ ไพ่ใบนี้บอกถึงอารมณ์ของเราในวันนี้ บางครั้งบางทีอาจจะไม่ได้ดั่งใจค่ะ ความทุกข์ร้อน ความปวดร้าว แม้กระทั่งสิ่งที่ไม่ได้รับการเยียวยาทางจิตใจกำลังทำร้าย ความรู้สึกของเรา หากวันนี้ใครกำลังทุกข์ปัญหาต่างๆที่เข้ามาทำให้เราเดือดเนื้อร้อนใจค่ะ อยากจะให้ทุกคนหามุมพักผ่อนของตัวเอง ลองอยู่กับตัวเองค่ะ ให้ความสุขกับตัวเอง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย ลองให้เวลากับตัวเอง ได้เยียวยาหัวใจของตัวเองค่ะ ปัญหาต่างๆวางทิ้งไว้ก่อน แก้ได้ก็แก้ แก้ไม่ได้วางทิ้งไว้ก่อนค่ะ ทำตัวเองให้มีความสุข ไม่มีใครที่จะดูแลเราได้ ไม่มีใครที่จะเข้าอกเข้าใจได้นอกจากตัวเราเท่านั้น ในวันนี้นะอยากให้ทุกคนลองใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากขึ้น ให้เวลาตัวเองได้ดูหนังที่ชอบ ได้กินในสิ่งที่ตัวเองอยากกิน ลองกลับมาเยียวยาหัวใจของเราดู แล้วเราค่อยออกไปสู้ใหม่นะคะ เพราะเนื่องจากปัญหาต่างๆที่มันรุมเร้า บางสิ่งบางอย่างอาจต้องใช้เวลาในการเยียวยาและความใจเย็นค่ะ ยิ่งอารมณ์ร้อน ยิ่งรีบเร่ง กลับไม่เป็นผลดีกับตัวเราเอง ฉะนั้น สิ่งเดียวที่จะดับไฟที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวเราได้ นั่นก็คือน้ำ ซึ่งเกิดจากความใจเย็นของตัวเอง เกิดจากกำลังของตัวเรา กำลังของสติปัญญา กำลังของความสงบนิ่ง วันนี้ ลองกลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ ให้อะไรที่ตัวเองมีความสุข ทำสิ่งนั้น มันอาจจะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อย แต่สิ่งนี้แหละค่ะ ที่จะคอยเยียวยาหัวใจ เติมพลังใจให้กับเรา ได้สู้กับวันนี้ได้อย่างมีความสุข สงบจิต สงบใจ ทำในสิ่งที่รัก ในสิ่งที่ชอบ มันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่มากนัก แต่นั่นแหละค่ะ มันคือเรื่องราวดีๆ ที่คุณจะให้ตัวเองได้ และที่นี่จะมีกำลังใจแบบนี้ให้กับคุณทุกวันนะคะ เพราะที่นี่คือเปิดแผนที่ชีวิตลิขิตเอง บายณัฏฐ์หมอใจ ชีวิตที่ทุกคนเลือกได้